สวัสดีค่ะพี่น้อง ช่องมาดามโพธิ์ธาตุพนมมาแล้วจ้า คนเก่าคนเดิม มามามาพี่น้อง วันนี้มากินสุกี้ สุกี้จ้ะพี่น้อง พี่น้องได้หยังกิน อากาศดีดีจ้ะ พอย่ำดำเขาเลยลง ลงมานั่งอยู่มุม กับแดงบ่คือกันเด้อพี่น้อง อยากตากอยู่หักย่า พี่น้องได้หยังกินแลงมาเนี่ย ใส่หัวบีทรูทแต่พี่น้อง นี่จ้ะ มีประโยชน์ อร่อยแซ่บ พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เอาต้มน้ำซุปถ้าเราบ่มี เอ่อ หัวไชเท้า ใส่ บีทรูทก็ได้จ้ะพี่น้อง มันก็หัวคือกัน มันก็เป็นสายพันธุ์เดียวกันจ้ะ พี่น้องทางเมืองไทยนอนหรอบ่ จักทุ่มจักยามแล้วนี่เนาะ มากินข้าวโซเลกันพี่น้อง อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ ทุกอย่างโอเค เริ่มโอเคจ้ะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่ เอ่อ เขาห้องหยังก็ เป็นอาทิตย์ที่ปลดปล่อยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ สองเดือนกว่านะพี่น้องเนาะ ที่เขาปิด ทุกปิดร้านอาหาร ปิดทุกอย่างจังซี้นะจ๊ะ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่แบบไปไสก็มีแต่คนแบบน้อง เริ่มมีคนหลายแล้ว เริ่มรถก็เริ่มหลายแล้วจ้ะ ในถนนหนทาง